แอบโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับใน mod ที่มีชื่อว่า Crazy Craft สองจุดสอง นะครับผมโอเคนะฮะกลับมาต่อกันเลยดีกว่าครับผมถามว่าผมต่อเติมบ้านหรือยังนะฮะตอบได้เลยว่าไม่เนี่ยผมเนื่องจากแอบไม่มีเวลาตกแต่งเลยนะฮะ จี จี กายนะครับผมเอาคือเอาจริงๆกูขี้เกียจนะครับผมโอเคเราจะมาทำการซ่อมของกันก่อนนะครับผมก่อนที่ผมจะไปหาอ่า Nether Star อีกรอบหนึ่งนะฮะแต่คราวนี้ผมจะไม่ไปอ่าที่เดิมนะผมจะไป dimension ต่างๆครับผมเพราะว่า มันไม่มีตัว Mothra ครับ ตัว Mothra รู้สึกจะอยู่อีก dimension หนึ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็น dimension ของมดแดง แล้วก็ dimension ของอ่า Unstable นะครับผม <laughs> แอนนะฮะ โอเค โอเค กูพูดแบบสำเนียงแบบเอี้ยมากอะครับ โอเค เราซ่อมก่อนเนี่ย นี่ครับผม ซ่อมจนจะเสร็จแล้วครับ โอ้ตายไว้กรีดนะฮะ อย่าบอกว่าผมใช้หมดอะ จี จี นะฮะ หมดพอดีเลยทีเดียวผมไม่เหลือไว้ให้กูซ่อมดาบธนูและอื่นอีกมากมายนะฮะ ไม่เหลือไว้เลยนะฮะ คราวนี้ผมจะทำการบินไปที่อื่นเนี่ย เอ่อ จริงๆผม save save ตรงนี้ว่าเป็น house แล้วไม่ใช่เลยครับ จริงๆนะ เดี๋ยวสิ จริงๆผม save เอานะ next mark โอเค เราต้องทำให้มันเป็นแบบรวมๆ เออ อย่างนี้ครับผม คราวนี้เราจะได้แบบดูได้ครับผม คือผมต้องกด space bar นะฮะ เพื่อเปลี่ยน อ่า option ของมัน <laughs> option เสริมเนี่ยครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำการอ่าหามดครับผม หามดต่างๆนะฮะ ถ้าเป็น unstable I ไม่เลยแอนนี่จะดีมากเลยทีเดียวนะผม เพราะว่าเราจะสามารถ warp ไป อ่า danger dimension เนี่ยผม ซึ่งเต็มไปด้วยความแหลกแล้วก็ความอับปีจังไรสุดๆเนี่ยครับผม แล้วก็มีตัวประหลาดมากมายนะฮะ ตอนนี้หามดก่อนนะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีตรงแถวนี้ป่ะครับ นี่ไงครับ มีรังมดแต่ไม่มีมดเนี่ยครับผม จี จี guy แล้วตอนนี้ผมได้ยินเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว mosquito ครับผม ยุงลายนะ ยุงลายอ่ะ เฮ้ยมัน ตียาก ตียากตีเย็นไปเปล่าวะ นะฮะ รู้สึกกูลืมไปว่ามดมันไม่เกิดตอนกลางคืนเปล่าวะ ผมบินกลับบ้านเลยครับ บินกลับบ้านเลยครับ เพราะว่ามดมันไม่เกิดตอนกลางคืนเนี่ยผมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะบินเข้าบ้านเราก่อนเนี่ยครับผม อ่าโอเค โอ้ยเดี๋ยวมึงจะบินวนรอบเมนสามรอบแล้วขึ้น <laughs> แล้วตายเลยดีไหมโอเค เราจะทำการหลับก่อนนะครับ วู้มองเห็น skin เลย จี จี เชี่ยนะครับผมโอเคเราเกิดมาอีกทีเราอยู่ข้างนอกเลยครับ โอเค มาดูตรงนี้เอ้ย my god ปิดประตูทับหน้าครับผมแล้วก็บินไปเลยครับนี่ผมทางด้านหลังนะฮะหวังว่ามดคงจะเกิดมาแล้วเนี่ยครับผมนี่เพราะนี่มันตอนเช้าแล้วใช่ป่ะเออเกิดมาเดี๋ยว ให้ผมรอนานหาพี่ เดี๋ยวนี่มันแมงมุมครับผม spawn แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาโอ้โหผมว่าผมน่าจะปั๊มแอปเปิลทองได้เนี่ยครับ จริงๆนะปั๊มแอปเปิลทองได้นะเนี่ยตัวเอง ปั๊มได้เยอะด้วยล่ะ เออ เออมาบอบอมันเป็น rainbow ant rainbow ant ให้เราไปฆ่า Mobzilla ผมไม่พร้อมนี่ไง unstoppable ant เนี่ยผมเรามาทำการกด shift แล้วคลิกขวาเลยดีกว่าโอเค มันเริ่มกันเลยโอ้โห lag สุดๆจุดไม่อยู่แป๊บหนึ่งผมเก็บหินไว้ด้วยหินนี่ค่อนข้างรุนแรงครับผมปาสิทีระเบิดให้เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมัน โอ้ clown shark โอ้ freak the freak ครับผม เอ่อตรงนี้มันเป็นแล้วผมเกาะเกาะลอยได้นะฮะ เราอยากผมอยากได้เกาะส่วนตัวเหมือนกันนะผมต้องไปหาจากไหนวะจำได้ว่ามัน drop อยู่ตามแถวนี้เปล่าวะนะฮะมัน drop นะผมนี่ไงเกาะ นะเราสามารถปลูกเกาะส่วนตัว island block ครับผมนะฮะ บล็อกเกาะนั่นเองครับผมโอ้ยเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันต้องมี plank ต่างๆมากมายที่มัน stick ผมว่ามันคงไม่ไม่ทำอะไรผม จี จี นะฮะ ว่าแต่ข้างในนี้คงไม่มีอะไรใช่ป่ะ เฮ้ย stinky นะอย่าบังเราสิ Oh my god Oh my god โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีงี้นี่กูตัดได้เลยอ๋อต้องเป็นไม้จำพวกโล่ของเราครับผมนี่ฮะ โอ้โห hardcore สัสๆ Oh my god Oh my god <laughs> เออดีว่ะเอ้ย stink bug stink bug เนี่ยผมแล้วก็มีกระดูกมากมายนะให้เราไปแทะเล่นอมอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยผมโอเคเลิกก่อนโอ้ยติด ผมติดเวียนหัวแล้วผมนั่นนั่นนั่นตัวอะไรครับ Dragon How to train Dragon ผมไม่มี beef จี จี Oh my god ผมไม่มี beef อะ ทำไงดีวะ beef หาได้ตามไหนบ้างวะว้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลาปลาโลมา เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาวาฬนะผมเดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรไหมเปล่าแถวนี้ How to train Dragon Dragon please เราต้องมี beef อะครับ beef ผมไม่ได้เอามาด้วยเดี๋ยวเพลงซวยอะไรอย่างเงี้ยผมโอเคเราจะบินเข้ามาตรง island เนี่ยเดี๋ยวนี่อะไรอะ แร่อะไรครับผม อุ้ย ruby โอ้ ปลาวาฬคุณหยุดเลยครับไม่ใช่ปลาวาฬฉลามเนี่ยผม <laughs> ฉลามหางไหมโอเคฉลามออกจากเกาะครับผมตะกี้ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้เฮ้ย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  เฮ้ยตัวบ้านี่ ตัวอะไรสักอย่างเทอโลเทอโลครับผม หนึ่งกูนี่ ออกไปเลยครับโอ้ย Crap จริงๆเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันตัว ตัวอะไรครับผม Terrible Terror นะครับผมตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผีเสื้อนี่ค่อนข้างโหดร้ายผมออกเจาะเกาะนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว อย่างนี้ค่อยคุยกันได้นี่อะไรครับ Crystal Apple ครับผมเบคอนอร่อยเลยมึง เอาเอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว ชุดกูจะพังหมด <laughs> ชุดผมจะพังหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ผมเจออะไรที่น่าสนใจสุดๆเลยอ่ะนี่ไง นะฮะผมจะได้เก็บแล้วเอาไปทำทำฟันนี่ไม่ใช่นี่ ผมต้องเก็บไอ้ตรงลูกๆมันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลายเป็นดอกทิวลิปอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดอกทิวลิปโอ้ยอ่า โอ้ holy shit โอเคผมทิ้งแบบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงติดเป็น Star Wars เลยไอ้บ้าไอ้ที่มีเสียงจิ้ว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  โอเคกินแอปเปิลทองเลยแบบบ้านเผอิญบ้านรวยไงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ดอกทิวลิป drop มาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวโอ้โหใจเย็นใจเย็น เฮ้ย พี่เองดิเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้มันต้องเจอ dubstep กันนะผม ไม่เอาใช่ไหมเสื้อ จี จี เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ โอ้โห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 มันมันเลยพวกมึง เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องกูหาย กล่องกูหาย spawner หายกล่องกูก็หาย จี จี แล้วมึงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวรีบออกมาโอ้ยโอ้ยโอ้โหร้ายกาจ ร้ายกาจจริงๆ โอเค อยู่ตรงไหนดีครับ ตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว Danger Dimension ปกติมันจะต้องมีหอคอยแปดสิบสองชั้นไม่ใช่เหรอครับเพื่อให้ผมไปเอาของข้างในอ่ะแล้วข้างในอ่ะมันจะมี Brutal Fire นะครับผมมันจะมี spawn เกิด Brutal Fire นะฮะผมจะสามารถไปเอาได้ด้วยแล้วประเด็นคือตอนนี้มันอยู่ไหนครับ เออแย่จังเลยครับผม กูจะบินหานั่นมันอะไร <laughs> โอ้ยใครมาตั้งวัดไว้แถวนี้วะโอ้โห criminal โห criminal นี่ได้จากแบบ รู้สึกนี้น่าจะเป็นธนาคารนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นโจรใช่ป่ะ โอเค เออ criminal เฮ้ยกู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 ยังไม่เป็นดอกดอกทิวลิป เฮ้ย ผมโดนอะไรวะจู่ๆก็โดน จิวจิวจิว เฮ้ยใจเย็น criminal โอ้โหร้อย damage ร้อย damage ร้อย damage เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง headshot โอ้ my god criminal เฮ้ยเฮ้ยของกูไปหมดเลย เฮ้ย criminal เอาของกูมา โห เอาของกูคืนมารู้ไหมหายากนะนี่ไง มันคายออกมาเดี๋ยว criminal คายออกมา ของรู้ไหมว่าแม่งยิ่งหายากๆอยู่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวของผมมัน drop ไปหมดเลยนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น criminal criminal ใจเย็นโอ้โหโอ้โหของกูของกู เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างโอ้โห ของผมอยู่ตรงนั้นหมดเลยชิปเป่งแล้ว ทั้งกระเป๋ากูได้โอ้โห เล่นกูแล้วไง criminal เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมจะรอให้แบบแบบแบบนี้ตลอดไปไม่ได้ผมผมต้องขุด spawner มันก่อนเนี่ยแล้วผมค่อยทำการ kill มันทีหลังแล้วก็ของของมันจะตกเต็มไปหมดเลยนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น criminal โอเคเรามา fight บวกกันไอโจรขโมยของนี่จริงๆเลยครับโอ้ไม่แกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างงี้กูตาย <laughs> กูตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็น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 กูตายกูตายกูตายอย่างงี้กูกูไม่ไหวกูไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวหัวใจเหลือครึ่งนึงเลยผมได้ beef เว้ย ผมได้ beef เว้ย จี จี ตาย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 โอ้โหไม่กอดของกูไม่เหลือเลย โอเคนะฮะเรากินโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม เก็บของผมคืนหน่อยเนี่ย โอ้ไม่กอด ของแต่ละอย่างครับผมอยู่ที่มันหมดเลยนะเนี่ย ว้าวไปเอาของมาเพิ่มก่อนนะรู้สึกมันปืนผมหายนี่ไง dubstep gun เอ่อ dubstep gun ผมเอาวางไว้ตรงไหนดีวะ dubstep gun ที เอ็น ที กูหาย โอ้ยโอ้ยผมไม่น่ากระโดดสูงเลยวะกระโดดสูงแล้วเลือดมันลด ตอนนี้ผมเหลือตีนนะครับตีนผมหายไปอะ ตีนหายว่ะตัวเอง ตีนเขาหาย มันอาจจะอยู่ข้างนอกก็เป็นได้นั่นไงอยู่ข้างนอกหมดเลย ว้าวไข่ criminal เอามาทำไมวะ corn dog บอบอบอ ไข่ criminal เอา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 แล้วค่อยเอาแค่ ruby มาอย่างเดียวผม แล้วก็เพชร โอเคโอเค โอเค guy โอเค guy เนื้อหมูมาโอเคตอนนี้เราก็ไปเก็บของข้างนอกดีกว่าวู้ของมันติดอยู่ตรงนั้นหมดเลยครับ โอ้ shit มันกระโดดสูงจริงนะแต่เลือดกูลด ผมรู้เลยว่า มีทางเข้าแต่ทางออกไม่มี <laughs> โอเค ที เอ็น ที อยู่ข้างนอกใช่ป่ะ แล้วลงตีนกูครับ ลงตีนกูอยู่ไหนอะผม อุ อุ ไม่มีรองเท้าครับผม รองเท้าไอเมลอนผมอะ เชด เฮ้ย criminal โอ้โหกูของกู เอาคืนมาแสดงว่าตรงนี้นี่มันต้องมีของอยู่เดียว เฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมากลับมา มึงเอามึงเอารองเท้ากูคืนมาเลยนะ เห็นไหมกูบินไม่ได้เนี่ย เอารองเท้าผมคืนมา โอ้โอ้ warp พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบางทีมันก็อึดเกินไปนะฮะดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จู่ๆชุดผมไปอยู่ที่ตัวมันหมดเลยมั้งอย่างเงี้ย โอเคเอาเอาของคืนมาให้หมดเลย โอ้โหเช็ด เอ่อทิ้งของไปครับผม โอเค หุย นี่ไงลงตีนหรือว่าตะกี้ผมได้ลงตีนนานแต่ผมมองไม่เห็นวะ จี จี โอ้ยโอ้ย ตัวอะไรมาตีผม butterfly เหรอ ฮะ โอเคผมเข็ดแล้วจะไม่เข้าไปในธนาคาร criminal นี่เด็ดขาดแล้วผม นะเล่นกูตั้งแต่ต้นเลย พระเจ้าถ้าผมจะเจอไอหอคอยแปดสิบเจ็ดชั้นนั้นได้ที่ไหนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการอ่า นี่ด้วย นี่ไงโอเคผมจะเก็บของที่มันสำคัญนะผมใส่เข้าไปในนี้นะส่วนของที่ไม่สำคัญก็ช่างแม่งอ่ะไม่ใช่ <laughs> เบคอนเบคอนสำคัญอันนี้ก็สำคัญนะ นี่สำคัญนี่สำคัญเฮ้ยเฮ้ยอันนี้กูต้องใช้ครับ เฮ้ยเอา เอาคืนมาก่อน นี่ไงเอาเฮ้ยมันไม่ใช่หอคอยแปดสิบเจ็ดชั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี raw beef ครับผมทำให้ผมสามารถขี่มังกรไปหาได้เนี่ยขี่มังกร where is มังกรโอ้ my god ใจเย็นใจเย็นมังกร Hello my friend เย้ ขี่ไปเลย อ่ะ โอเค ไปดิลูก ไปดิลูก นี่ เป็นไงล่ะลุงนะฮะสุดยอดเลยลุง โอเคบินไปหาหอคอย tower สามสิบเจ็ดชั้นนี่มัน nightmare เดี๋ยว nightmare nightmare เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตีลูกน้องเลยนะ โอ้ยโอ้ยนั่นเนี่ย ผมได้ zookeeper ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับผม เออโอ้นี่มันอะไรอ่ะ โอ้ shit โอ้ shit บินเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ โอ้ พระเจ้านี่มันที่ของ Enderman โอ้โหชิบหายละชิบหายละชิบหายละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายละชิบหายละบินหนีก่อนนะครับที่ของ Enderman นะฮะ โอเค ว่าแต่มึงนี่บินยากจังเลยครับ นี่มันเสาอะไรครับเนี่ย <laughs> ใครเอาเสาธงมาตั้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Nightmare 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 โอ้ my god เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตีมังกรกูตายนะเว้ยแป๊บนึงผม อย่างนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่ามังกรมันบินช้าผมผมคิดว่าผมวิ่งไปผมยังเร็วกว่าเลยผมพูดจริงเนี่ย โอเค แถวนี้มีเออไม่ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นี่มันหอคอยปราสาทบ้าอะไรก็ไม่รู้มันหายากหาเย็นอย่างไรรู้สึกภาคของ R O Gaming จะหาง่ายกว่านี้เยอะ แล้วก็ แต่ละอย่างก็ไม่ใช่ Nether Star ต้องหามอนทราโอ้เดี๋ยวโอ้ my god มีกี่ชั้นหนึ่งสองสาม สี่ โอ้ โอ้ สี่เหรอ น้อยมันไม่ตัวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวมอนทราเกิดเออ มอนทราโอ้ my god แป๊บนึงผมต้องไล่มันออกมาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นมัน mantis ด้วย เนื่องจากเอามอนทราครับผม เอ้ยไม่ใช่ เออใช่แล้ว เนื่องจากตรงบริเวณแถวนั้นนะผมจะมีหนอนหนอนนรกนะฮะ โอเค ตบหน้าแตก เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปดู ไปดูก่อนว่า โอ้ นั่นมัน Nether Star oh my god เยี่ยมไปเลยครับผม มอนทรานี่แน่โอ้ my กูติดไฟ ฟิต fire โอเค fire bomb Giga fire special effect โอเค โอเค โอเคพี่เดียตียากตีเย็นยังวะ แอขึ้นมาตรงนี้ อ่ะโอ้ mantis นะ mantis ผมจะหาทางขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้ shit โอ้ shit โอ้ my freaking god โอ้ เจอแบบรัวๆ กูเจอผีเสื้อ ผีเสื้อมึงเนี่ยรัวๆเลย โอ้ my god บินหนีเหรอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น dubstep กันเดี๋ยวเพิ่ง ผมน่าจะเอาข้าวธรรมดาไว้ตรงนี้ครับผม โอเค ส่วนที่เหลือผมเราน่าจะบินเข้าไปข้างในนะ แต่บริเวณนี้รู้สึกจะเป็นหนอนป่ะ หนอนฉกของเนี่ย โอ้ย โอ้ โดนอะไรวะ เฮ้ย โดน nightmare แน่เลยว่ะ nightmare เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาวิธีทางขึ้นไปข้างบน โอ้ยกูร้อน ประเด็นคือกูแปลงร่างเป็นผีเสื้อน้อยเนี่ย เฮ้ย มีทางลงไปข้างล่างไหมตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง โอ้ shit shit ทางลงไปข้างล่าง น่าจะถูกไฟคอกอยู่ครับผม เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เหมือนผมได้ยินเสียงตัวอะไรน่าเกลียดน่าเกลียดนะฮะ เสียงเหมือนไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างป่ะนะฮะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำการดับไฟ โอ้ย โอเค เฮ้ย มึงไม่มีทางลงหรือเปล่าวะเนี่ย เออ นั่นไง โทษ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 ผมมองไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยไทแรนโนซอรัส ไม่ใช่ T-Rex oh my god โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวชุดกูโหเฮ้ย บางทีมึงก็ดีดกูออกนอก map เลย มึงรู้ไหมว่ากูจะเข้าไปได้มันยากแค่ไหน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโห มึงติด bug อะไรกันนักกันหนาผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย กูกลายเป็น T-Rex ครับผม ผมเกลียดไอ้การที่มันแปลงร่างเป็นตัวมั่วๆเนี่ย ผมไม่อยากจะแปลงร่างเป็นตัวมั่วๆเลยโอเค T-Rex ใจเย็น oh my god oh my god first blood double kill triple kill rampage เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ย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 มึงจะเกิดใหม่เรื่อยๆหาพี่ จี จี T-Rex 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 โอ้ย ขอกูรอ รอกูได้ดาบ ultimate กูจะฆ่าพวกเองให้ตายหมดเลย จี จี guy เดี๋ยวเดี๋ยวขุดแม่งเลย T-Rex เหรอ โอเคคราวนี้ผมได้ beef มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเนี่ยโอ้ฟัน T-Rex ผมยังไม่ได้เก็บเลยเปล่าวะ ฟัน T-Rex ผมต้องเอานะฮะ เนื่องจากอ่ะมันเป็นของที่ต้องสะสมในการทำ Big Bertha เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงติดอะไรเนี่ย โอเค ในที่เราลองดูดูของดูข้างล่าง นี่มัน Dream Miner ครับผม โอเค guy โอเค ผมเก็บเปล่าวะ ไม่ได้เก็บว่ะมันเต็มสิบหกอัน โอเค เราเก็บแต่ของไร้สาระมากันมาทั้งนั้นเลยครับ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะถึงเวลาที่เราจะต้องซ่อมของอะเดี๋ยว แล้วประเด็นคือกระเป๋ากูอยู่ไหน กระเป๋ากูอยู่ไหนครับผม ถ้าผมซ่อมของ ผมตะกี้ผมเอากระเป๋าโยนทิ้งแบบว่าวะ หรือว่าผมโดน criminal จี้กระเป๋าผมไปอีก จี จี นะครับ ถามว่ากระเป๋ามีอะไรสำคัญไหม มีของสำคัญอยู่คือ คืออะไรวะ ก็คือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับผม แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะสำคัญอยู่มั้ง แล้วกระเป๋ากูเนี่ยดิ มันหายไปไหนครับผม หล่นตั้งแต่ตอนไหนวะ หล่นตั้งแต่ตอนอยู่กูตอนที่กูอยู่ข้างบนเปล่าวะ ช่างมันก่อนนะฮะ ไม่เป็นไร กระเป๋าไม่ คือกระเป๋าหายนี่มันไม่เป็นไรนะฮะ แต่ว่าถ้า Nether Star หายนี่กูกรี๊ด เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างดีกว่าครับผม เอ่อ ข้างล่างมีอะไรไหมครับ เจ้าโอ้โห ตัวใหญ่กว่าเดิมสิบเท่าจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวบ้านนี่ อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง มึงมี duct tape ให้กูไหมครับ ชุดกูจะเจ๊งหมดละ เออ เฮ้ยผมกะโอ้ผมผมเป็นตัวใหญ่นี่หว่า ตาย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  ตายแล้วครับ หมายถึงกูเนี่ยครับจะตายแล้ว เฮ้ย ที่ผมหากระเป๋าไม่ใช่อะไรหรอก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ duct tape ผมตอนนี้นะฮะ ไม่ไหวว่ะ ต้องกลับบ้านไปเอา duct tape พูดจริง ผมมีใยแต่ผมไม่มี ผมไม่มีอะไรนะ ลูก ลูกหนืดนะครับผม ผมจำเป็นต้องใช้ลูกหนืดนะครับผมในการที่จะซ่อมนะฮะ อุ้ย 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 nightmare ตัวเท่าควายเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น nightmare โห nightmare ตัวเท่าควายเลยครับ โอ้โหมอนทราเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวคลิก นี่เน่ เดี๋ยว ตอนนี้ตอนตอนตอนกลางคืนมันยิ่งแม่ง ตอนกลางคืนนี่ยิ่งแย่ๆอยู่ผมเพราะว่ามันมองมันมองไม่เห็นทาง ไม่ใช่มันมองไม่เห็นทาง ที่แย่ที่สุดก็คือมดมันไม่เกิดเนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราสำเร็จลุล่วงนะครับผมเพราะเราได้ Nether Star มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ต้องแลกกับการที่กูต้องเสีย duct tape ไปจำนวนถึงสามอันเนี่ยดิ เสียดายสุดๆเลยว่ะ เสียดายเพชร เพชรนี่ไม่เท่าไหร่ เพชรปั๊มได้ ยูเรเนียมทุกอย่างเออมันปั๊มได้ว่ะ คือ คือมันคือมันมันก็ไม่เชิงอะไรเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าพวกเราปั๊มได้นะฮะ คือถือว่าของที่เราหามาได้นั้น เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนแล้วกัน ว่าแต่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิฟมอนเตอร์ ทำไม <laughs> มันดูขำจังเลยวะ โอเค เดี๋ยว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  โอเคเขาบอกอ่าคลิปนี้หน่อยนะครับว่าสำหรับใครครับผมน้องๆคนไหนนะครับที่เล่น ซี เอส จี โอ ครับผมแล้วอยากแล้วอยากจะบริจาค key สามารถบริจาค key ให้ผมได้นะผมผมติด ซี เอส จี โอ ค่อนข้างจะมากเนี่ยผมผมเป็นคนที่เล่น ซี เอส จี โอ นะเล่นมาประมาณ สี่ห้าร้อย ชั่วโมงได้แล้วนะผมแล้วก็ตอนนี้อยากจะเปิดกล่อง แต่ตอนนี้ก็ตังถามว่ามีไหมก็มีอยู่บ้างครับผมอีกนานๆเอ้ยอีกอีกเร็วๆนี้ผมผมจะกะว่าจะเปิดกล่อง ซี เอส จี โอ ให้ดูครับผมก็คืออยากจะเจ๊งอยากจะเสียตังค์ว่างั้นเลยครับเอาง่ายๆนะผมโอ้โห my god โอ้ my god ตบแตกเลยครับโอเคตอนเช้าแล้วครับผมเราจะสามารถกลับบ้านได้ไหมครับเนี่ยตอนนี้เราขอหาอะไรแลกเปลี่ยนทิ้งเอาอะไรทิ้งเดี๋ยวเอาขนแกะ Nightmare โอ้ my god Nightmare ไม่ชุดกู Nightmare ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมวกกูหมวกกู Nightmare ตาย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 โอ้ burn it down shit โอเคเฮ้ย Nightmare ใจเย็นกูบินหนีก่อน ฟิง ซึบโอเคนะตอนนี้ผม warp warp ไปเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหชุดผมแต่ละอย่าง จี จี เลยอะโอ้โหผมว่าผมต้องทำอย่างอื่นเลยครับเพื่อป้องกันการสูญหายของชุดณขนาดนี้ณที่นี้ผมต้องเดินหา ต้องเดินหาทางกลับบ้านแล้วครับโอ้ยทิ้งไว้กลางทางเลยมึงโอ้ shit โอ้ shit โอ้ my god ไม่มีรูมดเลยครับมดสักตัวไม่มีอะตอนเนี้ยปกติจะมีมดไม่ใช่เหรอวะแม่งกูจะกลับบ้านยังไงเดี๋ยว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 เย็ดแค่สามชั้นมันต้องมีหกชั้นแบบไม่งั้นจะถือว่ากระจอกเรียกได้ว่ากระจอกเลยทีเดียวเนี่ยผมโอเคผมคิดว่าการที่เราจะมาสู้กับที่นี่ได้ครับผมเราจะต้องมีชุดของอ่าม็อบซิล่าก่อนนะฮะผมคิดว่า part ต่อไปหรือมันก็ part เร็วๆนี้แหละไม่รู้ว่า part ไหนนะฮะจะทำจะทำชุดของม็อบม็อบซิล่านะฮะแต่คงไม่ใช่ part ต่อไป part ต่อไปผมน่าจะทำชุดซูเปอร์แมนนะผมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่น่าจะตะกี้แหละเฮ้ยนายแม่มึงไม่เห็นชุดกูเลยมันจะไปแหละไม่ไปแหละเลยตอนนี้ขอหาอ่าทางกลับบ้านก่อนไม่ใช่ทางกลับบ้านขอหามดที่กลับบ้านได้ก่อนเนี่ยตอนนี้กูไม่สนแล้วเนี่ยอ่าอ่า Oh my god มันไม่เจอมันไม่เจออะโอเคเดี๋ยวตัดคลิปไปสักพักดีกว่าผมผมจะหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเอาโอเคนะฮะตอนนี้ครับผมผมเห็นแล้วนะผมที่ spawn มดนะครับนี่ครับผมเต็มไปหมดเลยนะเราจะกด shift แล้วคลิกขวาไปเลยนะครับผมโอเคหลังจากที่หามาได้สักประมาณสองนาทีนะครับผมก็ก็ไม่คิดว่ามันจะหาเจอเร็วขนาดนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลกูครับเวลกูรู้สึกมันยัง regeneration ไม่ทันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมาเกิดบนบอลลูนเลยเว้ยตัวเองผมมาเกิดบนบอลลูนเลยครับผมกด F ก่อนนะครับว้าวว่าแต่ที่นี่ที่ไหนโอเคเรากลับ home ดีกว่าผม home สองนะฮะก็กด T นะฮะแล้วก็ teleport yes เฮ้ย บอไม่ใช่ home นี้ครับผมแต่แต่อยู่ใกล้ๆกันใช้ได้อยู่นะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมตอนนี้เราก็มาทำอา หนังสติ๊กก่อนนะฮะไม่ใช่หนังสติ๊ก เอ่อนี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องไก่สิลูก โอ้ my god ของที่ได้มานั้นเยอะครับผมโอ้นี่ดิถึงจะเรียกว่า number one ถึงจะเรียกว่าของสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวของของเต็มว่ะ นี่ครับผมเอาของเก็บไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็คราวนี้ จะต้องนี่ครับผมเอานี่ออกมานะครับผมแล้วก็เอา นี่ลูกเหนียว จี จี โอ้ my god โอ้ my god ผม craft ไม่ได้ <laughs> ผม craft ไม่ได้ ผมรู้แล้วนะ ผมว่าเป็นเพราะอะไรถึง craft ไม่ได้นะ เพราะว่ามึงเพิ่ง teleport มาจากโลกหนึ่งครับผมแล้วจู่ๆอ่าไปกดเปิดกล่องเร็วๆ หรือเกิด bug อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้สามารถทำให้ไม่สามารถเปิดของได้นะผมแต่ไม่เป็นไรนะผมจะทำการปิดคลิปไปก่อนนะผมเพราะว่าชุดซูเปอร์แมนผมยังไม่ทำ part นี้ผมก็ใครชอบกดไลค์ผมจะมามากด sub นะสำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะผมมากครับ